สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูหลักสี่นะฮะ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะทุกคน ก็สถานีนี้นะครับ ความพิเศษก็คือสถานีนี้ ชั้นจำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ติดกับ ชั้นระดับถนนเลยนะฮะ คล้ายๆ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อน แล้วก็คล้ายๆ สถานีมินบุรีนะฮะของสายสีชมพูนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากสถานีหลักสี่ไปที่สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด นะครับ ด้านหลังของผมก็คือห้าง ไอ ที Square นะฮะทุกคน ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็น ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะ ซ้ายมือก็จะมีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมที่จะไปทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ฝั่งนู้นนี่ผู้โดยสารเยอะนะฮะทุกคน เพราะว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่นะฮะก็จะไปฝั่งของรามอินทรานะครับ บางคนก็อาจจะไปแถววัชรพลคูบอน มินบุรีนะฮะทุกคน คือถ้าตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ ฝั่งนู้นผู้โดยสารจะเยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าตอนเช้านะครับ ฝั่งนี้น่าจะเยอะนะฮะ เพราะว่าฝั่งนี้ไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ สมัยที่ยังไม่มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ถนนแจ้งวัฒนะ ตอนเย็นๆนี่เอาจริงๆรถติดนะฮะ ประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ พี่ผมเคยทำงานที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเล่าให้ฟังนะฮะ บอกว่า สี่โมงห้าโมงรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ เพื่อนๆดูรถบนถนนสิฮะ บนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ก็ เยอะนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับติดนะครับ เพราะว่าก็ยังมีคนบางส่วนนะฮะที่ยัง ลางานอยู่นะฮะ ยังอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่คิดว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเดินทางกลับมา กลับมาเพื่อสู้งานทำงานใช้ชีวิตในเมืองกรุงกันต่อนะฮะ ขบวนรถก็เข้าสู่สถานีพอดีนะฮะ ผู้โดยสารโล่งเลยนะครับ ไม่เยอะเลยนะฮะ ฝั่งนู้นผู้โดยสารก็โล่งเหมือนกันนะฮะ บางคนก็อาจจะไปต่อ บี ที เอส สีเขียวที่ วัดพระศรีนะครับ
ชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณ Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ขวามือนะครับก็เป็นห้าง ไอ ที Square นะฮะ ซ้ายมือก็เป็นโทรคมนาคมแห่งชาตินะฮะ
สถานีต่อไปโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่า ทีโอที นะฮะทุกคน
Next station National Telecom.
โอ้โห ฝั่งที่จะไปทางรามอินทราวัดพระศรีรถก็เยอะนะฮะทุกคน
โทรคมนาคมแห่งชาติ National Telecom
สถานีโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะฮะ หรือว่าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั่นเองนะครับ ซึ่งภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็จะมีโรงแรมเซ็นทรัลบายเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะ ก็เป็นโรงแรมในเครือเซ็นทรานะฮะทุกคน และที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะสำหรับใครที่จะมาทำในเรื่องของ
สถานีต่อไป ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ
หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะฮะก็ให้มาที่นี่นะครับ
Next station Government Complex.
ก็สามารถ ติดต่อทำได้ที่อาคารกงสุลนะฮะ อาคารกงสุลก็คือลงจากสถานีไปนะฮะ ก็ถึงอาคารกงสุลเลยนะฮะทุกคน ซ้ายมือนะครับเป็นศาลปกครองนะครับ ขวามือก็คือกระทรวงยุติธรรมนะฮะทุกคน ข้างหน้าก็มีโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ Government
แถวนี้ก็มีโรงแรมมีที่พักที่อยู่ใกล้ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
สถานีต่อไป แจ้งวัฒนะ สิบสี่ Next station แจ้งวัฒนะ fourteen.
ขวามือก็มีโลตัสนะฮะ แล้วก็มีโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ โอ้โห ข้างล่างรถก็เยอะพอสมควรนะฮะทุกคน แต่คิดว่าหลังสงกรานต์นะฮะอาทิตย์หน้ารถก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะกลับมาสู้งานใช้ชีวิตในกรุงเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ก็มีบิ๊กซีแล้วก็โลตัสอยู่ข้างกันเลยนะครับ
แจ้งวัฒนะ สิบสี่
ซ้ายมือก็มีคอนโดศุภาลัยนะครับ
สถานีต่อไป เมืองทองธานี
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีเมืองทองธานีนะฮะ
Next station เมืองทองธานี
แต่ว่าถ้าจะมาเมืองทองธานีมาดูคอนเสิร์ตก็ดีนะครับ หรือว่ามาดูงานมหกรรมต่างๆ เช่นมอเตอร์โชว์งานตกแต่งบ้านบ้านและสวนนะครับ ก็ให้ลงที่สถานีศรีรัชไปก่อนนะฮะ ก็จะมีรถชัตเติลบัสของเมืองทองธานีคอยให้บริการนะครับ ตอนนี้ส่วนต่อขยายที่เป็นส่วนย่อยเข้าเมืองทองธานี ก็เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะฮะ ก็คาดว่าน่าจะเปิดใช้งานได้ประมาณปีหน้านะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสายเมืองทองธานีนะฮะ ก็ให้ไปที่ชานชาลาฝั่งตรงข้ามนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดใช้งานนะฮะ
เมืองทองธานี
ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ก็ถ้าจะไปเมืองทองธานีลงสถานีศรีรัชนะครับ นอกจากรถชัตเติลบัสของเมืองทองธานีแล้วนะฮะ ก็ยังมีรถเมล์ขสมกนะฮะ สาย หนึ่งหกหก แล้วก็สาย สองหนึ่งศูนย์ของไทยสมายบัสนะฮะคอยให้บริการด้วยรวมถึงรถสองแถวนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่าง
สถานีต่อไปเป็นสถานีศรีรัชนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลอดใต้ทางด่วนศรีรัชนะครับ ขวามือก็สามารถไปธรรมศาสตร์ รังสิตบางปะอิน
สถานีต่อไป ศรีรัชประตูรถจะเปิดด้านขวา
อยุธยาได้นะฮะ ซ้ายมือก็วิ่งเข้าเมืองนะฮะไปพระรามเก้า
Next station ศรีรัช Doors will open on the right hand side of the train.
อโศกนะ ครับ เอาจริงๆนะฮะตอนสมัยที่น้องผมเรียนอยู่ม.ปลายนะฮะ ผมก็จะวิ่งผ่านเส้นทางด่วนเส้นนี้นะฮะ เป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะครับเพื่อไปส่งน้อง นะฮะเพราะว่าน้องผมก็อยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะฮะทุกคน มีขบวนส่วนมานะฮะไปมีนบุรีนะครับ สถานีนี้ก็จะเป็นชานชาลาข้างนะฮะคล้ายๆกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็สถานีห้าแยกลาดพร้าวของ บี ที เอส นะฮะรวมถึงสถานีสำโรงด้วยนะครับ
ศรีรัช ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. สถานีต่อไป แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด ยี่สิบแปด
ผมลงสถานีหน้าแล้วนะฮะแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดนะฮะ
Next station แจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด
เพราะว่าผมจะไปกินแมคโดนัลด์ที่ สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดนะครับ ถัดจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็เป็นโรงพยาบาล World Medical นะฮะทุกคน
แจ้งวัฒนะ ปาก
ครับก็ถึงสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อยู่ติดกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยนะครับ เลยไปนิดนึงก็เป็นโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลนะฮะ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องจากการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี